กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ ข่าวสารเกมใหม่มาอีกแล้วช่วงนี้นะครับผมเนาะ ผู้พัฒนานะจาก Seven Knights นะที่เป็น Gran Saga ได้ร่วมมือกับ Final Fantasy collabo กันนะครับผม ซึ่งพอ collabo แล้วก็ทำให้คันไม้คันมือนะครับผม ดูว่าอะไรเกิดขึ้นครับมาทั้งเซเว่นเอ้ย มาทั้ง Final Fantasy เลยนะฮะ เอ็กซ์ วี นะฮะ นะจะมาในเวอร์ชั่นของภาษาเกาหลีนะฮะญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะ ลงทะเบียนไว้ให้ด้วยสำหรับ taptap iOS เป็น KR เกาหลีนะผมเนาะ ส่วนเว็บไซต์นะฮะต่างๆก็เพจต่างๆก็ได้ประโคมข่าวเรื่องนี้กันเยอะมากๆหลายๆเพจเลยนะฮะก็ใครที่ไม่มีเวลาดูเพจก็ดูผมก็ได้นะฮะ ก็ จบครบช่องเดียวนะมีทั้งเกมใหม่ๆเกมน่าเล่น นะฮะข่าวสารเกมเกมลงทะเบียนนะฮะและต่างๆมากมายเนาะ ซี พี ทง ซี พี ที นะฮะยังไงก็ดูแล้วกันว่าภาพกราฟิกนะฮะ collabo มาแล้วดูดีครับโคตรน่าเล่นเลยนะฮะ สาม ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะฮะ อ่าพัฒนาจาก Seven Knights นะฮะทีมงานเดียวกัน โอ้โหดูดิครับภาพแม่งโคตรสุดๆเลยนะฮะ ช่วงนี้โปรโมท เกมตัวใหญ่ๆนี่เพียบเลยนะฮะ เอาซะน้ำลายไหลหมดแล้วนะฮะตอนนี้ดูดิ โปรโมทกันแบบเยอะมากๆช่วงนี้ครับมีแต่ฟอร์มยักษ์ๆทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวนี้โฮคอสเวิร์จะมาพฤษภาคมอีกมีภาษาไทยอีกแต่จะมีเกมอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะค่อนข้างจะ ครึกโครมนะฮะไม่เงียบนะช่วงนี้ไม่เงียบ รอวันเปิดกันอย่างเดียวนะฮะ Sword Online อีกนะฮะ มากันแบบพร้อมสรรพเลยนะผมเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะ แต่มันยังเป็นภาษา เกาหลีญี่ปุ่นอยู่นะฮะรอ global นะฮะไม่รู้ว่าชาติไหนจะมา global นะครับผม ยังไงก็อดใจรอไปอีกนะสักระยะใหญ่ๆเหมือนกันนะ global เนาะ ใครที่อยากทดสอบก่อนก็พอมันเปิดก็ลองก่อนดูได้เลยนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นโยกอ่า Gran Saga นะครับแต่ collab กับ แฟนอ่า Final Fantasy นะยังไงก็ขอติดตามข่าวสารอีกนะว่ายังไงต่อเนาะแต่ตอนนี้ teaser ที่ให้ดูเนี่ยเรียกน้ำย่อยได้ดีมาก แฟน Final Fantasy กับ Gran Saga นะฮะ น่าจะชอบนะฮะแบบนี้เลยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ